มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ในหลวงพระราชินี พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี เฝ้าทูลเกล้า วันที่ 6 มกราคม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออก ณ พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ประธานกรรมการบริษัทไอริส 2005 และคณะกรรมการบริหารบริษัท เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการร่วมมือระหว่างแบรนด์สิริวัณณวรีกับวาโก้ในการจัดทำโครงการ Princess Collection เพื่อหารายได้สนับสนุนโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านมเคลื่อนที่ด้วยเครื่องแมมโมแกรมในสตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาสทั่วประเทศของมูลนิธิกาญจนบารมี และน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวาย Balancing Bra เพื่อพระราชทานแก่ผู้ผ่านการผ่าตัดมะเร็งเต้านมทั่วประเทศ ในหลวงพระราชินีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีเฝ้าทูลเกล้า ขอทุกพระองค์ทรงพระเจริญ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ